สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PeeBoat วันนี้เราอยู่ใน Minecraft 1.18 กันเหมือนเดิมนะครับผมก็ EP นี้เป็น EP ที่ 20 แล้วนะครับก็อยากจะพักผ่อนนิดนึงนะครับหลังจากที่เราทำฟาร์มมานานเดี๋ยววันนี้เราจะไปตะลุย Nether กันนะครับผมก็ที่ผมหวังไว้นะครับไป Nether ผมกะว่าเราจะไปเก็บคอร์ดนิดนึงนะครับไปเก็บคอร์ดเยอะเลยแหละไม่นิดอะเยอะเลยนะครับนี่พาดูนี่ดีกว่าพาดูเหล็กดีกว่านะครับว่าได้เท่าไหร่มั้งนะอันนี้ได้4ชุดนะครับส่วนใหญ่ฟาร์มพวกนี้มันจะได้น้อยนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับอันนี้ได้1 2 3 4 5 6นะครับ6ชุดส่วนอันนี้ก็น่าจะ6ชุดเหมือนเดิมไหมน่าจะ6ชุดน่าจะเท่าๆกันนะครับผมว่า6ชุดอันนี้5ชุดไม่ใช่ส่วนอันนี้น่าจะได้เยอะกว่าเพื่อนเลยนะครับเพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านไง ปึ๊บ <laughs> เยอะกับใครเพื่อนเลยนะครับอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปตะลุย Nether กันนะครับเราต้องไปเตรียมของนิดนึงนะก็เตรียมไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะเอาลูกธนูมานิดนึงโอเค เพื่อไปยิงไงแล้วก็เอาอะไรดีวะเอาน้ำยากันไฟไปด้วยนะครับผมก็มีที่ปรุงยาไหมมีที่ปรุงยาแล้วนะครับ น้ำยากันไฟโอเคนี่นะครับครีมสตามไฟ นี่ผมเก็บไว้ดีก่อนประมาณนี้เดี๋ยวเช็คเก็บไว้ไม่ได้เอาไปนะครับนี่เอาขวดมา3อันนะครับผมโอเคแล้วก็ ไปตักน้ำนิดนึงตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อย ปึ๊บก็วิธีการทำน้ำยากันไฟนะครับก็ไม่ยากเท่าไหร่นะอันนี้ใส่เข้าไปก่อนเลยนะครับแล้วก็เอาเจ้าผงอยู่ไหนวะ นี่เอามาอันนึงนะครับปึ๊บ ทำแบบนี้โอเค อันนี้ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับปึ๊บ เพื่อเป็นเชื้อเพลิงนะครับผมแล้วก็ให้เราทำการเอา Nether wart นะครับซึ่ง มีใกล้ๆบ้านนะครับผมเรียบร้อยโอเคเอามาหนึ่งอันปุ๊บโอเคปลูกคืนนะครับผม เอามาใส่บริเวณตรงนี้ ตรงนี้โอเคใส่เข้าไปนะครับอันเดียวพอปึ๊บแล้วก็รอนะครับผมรอเดี๋ยวเตรียม redstone นิดนึงปึ๊บโอเคแล้วเราก็จะใส่2อันนี้นะครับใส่อันนี้ก่อนเนาะใส่ไอ้เจ้าบล็อกแมกมานี่นะครับแล้วก็ใส่นี่ตามก็เรียบร้อยนะครับถือว่าได้นะเรียบร้อยอันนี้เสร็จแล้วแล้วก็ใส่เข้าไปมันก็จะได้มาประมาณ3นาทีแม้แต่ถ้าเราใส่อันนี้ปุ๊บมันจะได้มาเป็น8นาทีนะครับซึ่งมันนานขึ้นก็ถือว่าดีนะครับยิ่งนานยิ่งดีแล้วก็ผมจะเตรียม อันนี้โอเคเดี๋ยว ไม้เดี๋ยวไม้ไปไหนหมดวะเนี่ยโอเคนี่ไม้ปุ๊บทำโล่นิดนึงนะครับผมว่าไม่น่าตายนะขนาดเราไปชุดเล็กยังไม่เป็นไรนะครับชุดเพชรนี่จะเหลืออะไรน่าจะทนทานนะ เรียบร้อย3นาทีใส่ที่เข้าไปนะครับไปแล้วก็เตรียมอะไรอีกเนี่ยประมาณนี้ไหมครับทุกคนธนูเตรียมธนูไปด้วยเอาไว้ยิงระยะไกลนะครับผมธนูเหรอ นี่อันนี้ยังไม่ได้ชาร์จเลยนะครับไม่เป็นไร รอ ปึ๊บผมหวังว่าจะไปเจอไอ้เจ้าปราสาทพิกกินด้วยนะครับไอ้เจ้าหมูที่มันถือขวานอะ โอเคเรียบร้อย ได้ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้เดี๋ยวโลถือไว้อย่างนี้ส่วนของพวกนี้นะครับผมขอเก็บ ไว้นิดนึงนะครับ เก็บไว้นิดนึงนะกลัวตายนะครับไม่ใช่หรอกว่าอินชามันก็ถือว่าดีนะนี่เก็บไว้นะครับดาบโอเคประมาณนี้ไป อาหารสำคัญ เกือบลืมแล้วไหมล่ะอาหารน้อยนะครับผมเดี๋ยวเราเอาอาหารจำเป็นไปก็ได้นะครับเป็นขนมปังเนาะเพราะว่าตอนนี้อาหารเรารู้สึกจะขาดแคลนเหลือเกินพวกเนื้อนะครับไม่ได้เผานะไม่ใช่หรอกไม่ได้เผาก็กินขนมปังก่อนละกัน ได้เหมือนกันนะครับผมโอเคไป Let's go ไปเลยดีกว่านะครับก็ประตูนรกอันนี้จะไปโผล่ที่ปราสาทนะครับซึ่งโคตรดวงดีนะดวงดีจริงนะครับผม โอ้ยมาไงวะเนี่ยอ๋อโอเคเดินไป ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะออกไปสู่โลกกว้างนะครับผมเจออะไรเดี๋ยวผมก็จะไปให้ดูนะครับเดี๋ยวขึ้นไปนิดนึงโอ้ยอุ้ยสลามอีกแล้วโอ้ไม่ได้ โอเคท็อตได้อยู่ท็อตถือแป๊บนึง นี่ อุ้ยสลามเต็มเลยครับทุกคนดูดิเราสามารถแบบปั๊มได้เลยนะตรงนี้ เดี๋ยวอู้อันนั้นก็ดีนะครับโอเค ผมอยากไปตรงนี้ด้วยครับทุกคนนะผมอยากไปตรงเนี้ยแผ่นดินใหญ่อะ ฮึบ ผมว่าเรากินน้ำยากันไฟไปเลยก็ได้นะครับผมตรงนี้ กินเผื่อไว้ เราโดดลงลาวาก็ได้นะ โอ้ยโอเคตกใจหมดนึกว่าโดนลาวาเป็นไร ได้อยู่ครับเอามา เดี๋ยวระหว่างนี้ก็อุ้ยเดี๋ยวรู้สึกว่าเกะกะหน้าจอมากเลยนะไฟผมพยายามไม่ลงไฟดีกว่า ถึงมันจะไม่เป็นอะไรก็เถอะ โอ้เอาหนึ่งเดี๋ยวผมขอเอาสลามนิดนึงได้ไหม ผมก็อยากได้อ่ะอู้ไม่ได้ไม่เป็นไร ไปเดี๋ยวค่อยๆเดินนะครับ ปึ๊บปึ๊บ ก็ถือว่าการตายได้นิดนึงนะไอ้เจ้าน้ำยากันไฟนี้นะครับผมถือว่าการตายได้นิดนึงไม่นิดอะเยอะเลยแหละนี่ไงบอกคอร์สเดี๋ยว รอไฟมันหายก่อนนะไม่นี่โคตรนานนะเดี๋ยวรอไฟมันหายแป๊บนึงนะครับผม เรียบร้อยไฟหายแล้วเดี๋ยว ตรงนี้ไม่มีอะไร ปึ๊บ โอเคไล่ขุดคอนนะครับเอาสักผมว่าเอาคอนเยอะๆเลยก็ได้นะคลิปนี้นะครับเดี๋ยวฟาร์มไปเรื่อยๆนะ ธนู เดี๋ยวเอาสักกี่ชุดดีนะป๊าบ ประมาณนี้เยอะๆผมก็เลยเก็บไปเยอะๆนะครับรอบเดียวพอจะได้ไม่ต้องมาบ่อยๆนะ เดี๋ยวคือไปทางไหนดีวะเนี่ย ไม่มีอะไรนะตรงนี้เดี๋ยว ต้องดูดีๆนะเดี๋ยวน้ำยากันไฟหมดแล้วไปตกลาวาตายนะครับผม เดี๋ยวขึ้นไปเฮ้ยตรงนี้น่าสนใจนะเดี๋ยวถ้าผมโดดลงไปนี่ผมจะเป็นอะไรไหมเนี่ย ขอให้มันแบบมีแต่ลาวาแล้วกันอุ้ยสวยนะครับผมถ้ามีบล็อกอยู่ข้างล่างก็น่าจะแอกตายนะ ขึ้นนิดนึง เดี๋ยวต่อบล็อก เอ้ยต่อยากว่ะเดี๋ยวโอเค เดี๋ยวผมต้องการต่ออย่างนี้ โอเคสวยขึ้นนิดนึงโอ้โหรู้สึกการทนนะคลิปนี้รันทดจัดเลยตอนนี้ผมว่าผมเดินออกสำรวจมาไกลมากนะครับก็ยังไม่เจออะไรน่าตื่นเต้นเลยนะตอนนี้ ยังไม่เจออะไรเลยนะครับเดี๋ยวอันนี้ไป โอ้ ไม่เจออะไรน่าตื่นเต้นได้ไงอ่ะนี่ไงในที่สุดก็เจอนะครับผมอัดมา20 นาทีนะนี่แหละที่ผมอยากเจอนะครับเป็นปราสาท พิกรินนะครับผมเดี๋ยว ขอนี้ผมเก็บไว้ก่อนเลยแล้วกันนี่เดี๋ยวเว้นช่องไว้เก็บของนะครับประมาณนี้เดี๋ยวเก็บของชุดนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยขึ้นไปนะครับผม คิดว่าคลิปนี้จะไม่มีอะไรตื่นเต้นแล้วนะมันน่าเบื่อมากนะครับถ้าแบบเราไม่เจออะไรเลยนะ นี่แหละเจอ นี่นะครับผมเดี๋ยวไปดูกันผมว่าน่าจะมี pickaxe เพชรนะครับผมว่าส่วนใหญ่ที่ผมเจอมันจะเป็น pickaxe เพชร pickaxe เพชรอะไร pickaxe เพชรนะครับผม ไปขึ้นไปเลยดีกว่า ดูซิ ไม่น่ามีปัญหานะครับผมชุดก่อนเราก็โอ้ เจอสอง biome ติดเลยแจ๋วนี่แหละ biome ที่ผมต้องการเดี๋ยว ดีนะครับคลิปนี้ ทางกลับบ้านเรายังจำได้อยู่ผมจำได้ผมเดินตรงมาเลยนะ ปึ๊บ โอเคเดี๋ยวอุ้ย อยู่กันแบบติดๆกันเลยแล้วก็ใหญ่ด้วยนะนี่ไม่เล็กโอเคสวยนะครับผม เอาไงดีทีนี้เดี๋ยวผมขอขุดบล็อกเยอะๆเลยนะครับผมมาทุกคนพร้อมกันหรือยังครับทุกคน ผมว่าทุกคนน่าจะพร้อมแล้วนะครับสำหรับการสำรวจ ไปเดี๋ยวขึ้นไปเลยดีกว่านะครับขีบ นี่แหละที่ผมเอาธนูมาเยอะๆก็เหตุผลนี่แหละ เราจะได้ไม่ต้องเข้าใกล้นะจะยิงแบบไกลๆโอ๊ยเดี๋ยวต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่ามันตัวโหดมากๆผมจะไปตรงไหนดีวะ ปกติตรงนี้มันจะมีหีบไหมไม่น่ามีนะครับตรงนี้ เฮ้ยใครอยู่ข้างหลังวะ เอา อีจะว่าเชิงธนูก็เอามาสิครับเดี๋ยว ตรงนี้ถ้าไม่มีอะไรเดี๋ยวผมว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะ บอกอะไรอ่ะโอ้ไม่ใช่ ไหนดีวะเนี่ยสำรวจให้โอเคข้างล่างมีหีบนะครับผม มีหีบอย่างนี้ก็แจ่มว้าวดีครับ นี่ เดี๋ยวโอ้หลายตัวเลยโอ้ อุ้ย อันตรายอันตรายทุกคนตัวถือทองเนี่ย เดี๋ยว เย็นก่อนใจเย็นก่อนพ่อหนุ่ม อันตรายนะอุ้ย เฮ้ยมันเยอะจังนี่ ลายทางเกินอุ้ย มีโลมีไปทำอะไรอ่ะ เปิ้งสวย เปิ้งสวยยิงกันเองสวย เอานี่อยู่ดีก็หนีอะไรวะ โอ้สวยนะครับผม ปึ๊บ ทำดีทำดีเดี๋ยวลงไปนิดนึงนะครับผมดีนะที่ไม่เป็นลาวาตรงนี้ เดี๋ยว โอ้ย นี่เยอะอันนี้เยอะอันนี้ดีนะครับผมจะได้ไม่ต้องไปฟาร์มโอ้ยบล็อกเหล็ก ไม่เอานะครับบล็อกเหล็กไม่เอา ประมาณนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงผมว่าหีบมันต้องมีเยอะนะมันไม่น่ามีอันเดียวนะครับเห็นมันมีปราสาทใหญ่อยู่นะอันนี้ผมมาสำรวจปราสาทเล็กก่อนนะครับ เห็นมันมีปราสาทอยู่เอ้ยปราสาทใหญ่นะครับเห็นมีปราสาทใหญ่อยู่น่าจะมีหีบสัก 3-4 อันเลยนะปราสาทใหญ่นะครับอุ้ย เฮ้ย บางทีก็ใจเย็นๆหน่อย นี่โอ้ ไอหมูนี่อันตรายนะครับไอถือขวานี่ โอ้ยเย็นก่อนใจเย็นก่อน ยิงไปนะครับต้องยิงให้ตายนะไม่เข้าใกล้นะครับตัวนี้ ไม่ได้นะครับเข้าใกล้ไม่ได้เลยสวย มาตรงนี้เอ้ย ยิงไม่โดน อุ้ย ก็ไม่แรงนี่หว่าทำไมตอนนั้นมันดูแรงแรงไม่รู้เหมือนกันนะอาจจะโดนลุมหลายตัวตอนนั้น โอเคไม่มีอะไรนะครับไปผมว่าเราเข้าปราสาทใหญ่ดีกว่านะครับเฮ้ย มันยืนมองอีกอย่างวะ เข้าปราสาทใหญ่ดีกว่าเนี่ยปราสาทโอ้ ดาบทองหรือสู้ดาบเพชร ไม่น่ามีอะไรไหมไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราเข้าปราสาทใหญ่ดีกว่านี่ปราสาทใหญ่นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นข้างบนดีกว่าไปเฮ้ยตัวอะไรมันร้องเต็มเลยนี่เดี๋ยว อย่านะ อย่า โอ้ย Enderman อุ้ยมาถึงก็เจอหีบสองหีบเลยวู้ บางทีก็ขอโทษ อุ้ย โอ้ ไม่ โอ้ผมไปตีโอ้ผมไปตีเยอะเลยเมื่อกี้ใจเย็นน้อยใจเย็นน้อยบางทีอ่ะ โอ้ยกลัวนะครับเมื่อกี้แล้วไอ้ตัวขวานี่ตีอย่างแรงเห็นว่าเกือบตาย โอ้ถ้าตายนี่ได้งอมนะผมบอกเลย งอมนะงอมจริง อาจจะพักเลยดีถ้าผมตายดีของแบบโอ้เสียดายนะครับผม ขึ้นนิดนึงโอ้ยที่แม่งเยอะ ที่แม่งเยอะครับทุกคน เก็บของนิดนึงโอเคอะไรวะเนี่ยอู้ ออกมานะครับนี้ดีของดีทองไม่เอา ความเร็ววิญญาณเอามันนิดนึงนะครับผม ประมาณนี้ เว้ยเฮ้ยอันนี้ ประสิทธิภาพ2โอ้โหไม่ดีเลยไม่ดีเลย ไม่เก็บมาแล้วกัน ความเร็ววิญญาณอ่ะอันนี้ตีได้เลยไหมความเร็ววิญญาณ ไม่รู้มันจะไปซ้อนทับกับอะไรนะครับ ก็ไปอีก อันนี้เก็บมาก็ได้นะครับเดี๋ยวเราเอาไว้ใส่เป็นพวกนุ่มนวลนะ โอเค มันยังไม่หมดแค่นี้ครับทุกคนที่มันมีเยอะกว่านี้ผมมั่นใจ เดี๋ยวรอแป๊บต้องหาเรื่อยๆนะครับข้างบนมีอะไรอีกไหม แป๊บนึงนะครับลองขึ้นดู โอ้ยเดี๋ยวไม่ปลอดภัย เดี๋ยวนะ เล็งดีๆเด้ออย่าไปยิงพิกแมน โหโคตรถึกอะครับทุกคนดูดิโคตรหลายดอกโอ้สวย ไปข้างบนตรงนี้เหมือนว่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผมว่าไปเราเริ่มเข้าปราสาทดีกว่าตอนนี้เรายังไม่ได้เข้าเลยนะเรายังอยู่บนๆอยู่เลยนะครับเดี๋ยวปราสาทนี้จะเข้ายังไงเนี่ยผมก็ มันมีข้างในไหมปราสาทผมก็ไม่เคยเข้าเหมือนกันนะ เดี๋ยวถือถอนมือดีกว่าจะได้สว่างนิดนึง ผมว่ามันต้องมีเยอะกว่านี้นะผมว่าไม่มีแค่นี้หรอก เข้าไป แต่ทำไมมันแลดูตันวะนี่เฮ้ยเดี๋ยวผมว่าไม่ใช่นะ เอ้ยมีทางอะไรอะตรงนี้อ๋อไม่ใช่เดี๋ยวเราลองขุดดิ่งไปดีกว่านะผมว่าอาจจะเจอห้องโถงก็ได้ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็ไม่เคยสำรวจหมดสักทีนะเดี๋ยวลองดูคลิปนี้แหละ สักพักลงไปลงเราอะโอ้นี่ไงโอ้โหดีนะไม่ขุดลงไป อยู่กันครบขบวนครบแก๊ง มีหีบไหม เดี๋ยวโอ้ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวไอตัวธนูนี่นะสวยสวยยิงกันเอง ปึ๊บ สวยเรียบร้อยมีอะไรหรือเปล่าเฮ้ย ถามจริงแล้วอยู่กันทำอะไรดิไม่มีของ โอ้ยนี่ไงห้องโถงใหญ่ สวยสวย สวยนะครับผมสวยเดี๋ยว โอ้โหตีทีสองหัวใจ ปึ๊บสวยก็สองหัวใจนี่หว่าก็ไม่แรงด้วยก็ไม่แรงเท่าไหร่นะผมว่า โอเคไม่มีอะไรนะครับตรงนี้ เดินไปเรื่อยๆข้างบนตรงนี้โอ้ย ข้างบนตรงนี้มันมีแต่ทางแต่มันไม่มีของ เดี๋ยวนะผมว่าต้องมีอันนี้ไม่มี นี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ตันนะครับตัน ปึ๊บ อันนี้มีอะไรอันนี้ก็ตันอีกโอ้โหสุดยอดโอ้อันนี้ก็ตันอีก เดี๋ยว มันจะไม่มีอะไรให้จริงใช่ไหม อุ้ย เกือบแล้วไหมล่ะดีนะผมไม่ตีเดี๋ยวมันโดนได้พิกซอมบี้นะครับ ตรงนี้สู่ทางออกทางเดิมเหรอ เฮ้ยทางไหนวะ ทางเดิมทางใหม่วะเนี่ย ฮะ เอาเดี๋ยวนะทางเดิมเหรอเดี๋ยว น่าทางเดิมอ๋อทางเดิมเนี่ย งงไปหมดแล้วทางเดิมอุ้ยโอ้ ทางเดิมนะครับผมเดี๋ยว ลองขุดเข้าตรงนี้ดู ฮึบโอเค ทางใหม่เอ้ยหีบนะครับผมเสียบว้าวเดี๋ยวหีบ ตรงนี้สักหน่อยหนึ่งนะครับมีอะไร มีดาบฉกชิงเหรออันนี้เก็บมานะครับส่วนอันนี้หินของทองไม่เอา ธนูเรืองแสงเก็บมาสักหน่อยก็ได้นะอันนี้ ทำไม่ยากนะครับแต่อยากเก็บ ชาร์จเร็วไม่เอานะครับอันนี้ obsidian เอามาสักหน่อย ก็ลูกธนูนิดนึงนะครับผมแล้วก็ เก็บอะไรดีวะครับทุกคนผม ไม่ถูกเลยอะฉกชิงนี้ไม่เอานะครับเพราะว่าที่บ้านเราก็มีนะไปเดี๋ยวหาต่อหาหีบกันต่อนะครับผม Let's go ข้างบนตรงนี้ตันตรงนี้ นี่คืออะไรวะ โอ้ขุมศพโอ้ยมันขุมสมบัติ พระเจ้าเดี๋ยวทิ้งทิ้งอันนี้ละกันโอ๊ย ทิ้งอันนี้ละกันโอเค ขุมสมบัติ ใช่หรือเปล่าเฮียทองโอเค เฮ้ยผมว่าน่าต้องมีเยอะกว่านี้นะ โอ้ยมาเรื่อยๆเลยว่ะ มีไหม เดี๋ยวมันเป็นรูปหน้าอะไรเมื่อกี้รูปหน้าอย่างนี้เหรอรูปหน้าอย่างนี้จะมีทองเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว มีอีกไหมอยากได้ทองอีกอ่ะหมดแล้วเหรออันนี้เป็นหินฝังทองโอเคไม่เอานะครับไม่มีอะไรนะหินฝังทองก็เป็นเหมือนหินอะไรวะเขาเรียกอะไรโกเอ้ยไม่ใช่โกเอ้ยโกถูกแล้วโกนักเก็ตปกติ ไม่มีอะไรนะครับโอ้หมดแล้วอะ หมดแล้ว ใช่ไหม ผมว่าผมเดินหมดแล้วนะโอเคทองอีกก้อนหนึ่งนะครับก็ไล่ขุดมาก็ได้ไหนๆก็เก็บละ ไม่น่ามีอะไรจริงๆด้วยนะครับหมดแล้วอะโอ้โห หมดจริงเหรอไม่อยากให้มันหมดเลยอะเดี๋ยวมีอะไรอีกไหมเดี๋ยวผมขอลองถางอุ้ยเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวผมขอลองขุดไปนิดนึงนะเผื่อจะเจออะไรนะครับ แอบหวังลึกๆก็จะเอ้ยเสียง มีเสียงทางซ้ายนะครับ โอ้ลืมโอ้เป็นลาวาแล้ววะผมว่า เฮ้ยนี่เสียงมาจากตรงเนี้ย เฮ้ยทำอะไรวัยรุ่น อย่าบอกนะมีแค่เนี้ยห้องเนี้ย เฮ้ยโอ้ยได้อยู่ ใช่ไหม อยู่ทำอะไรอะห้องแค่นี้ ไม่มีอะไรแล้วโอเคเดี๋ยวลองขุด ไปตรงนี้ดูโอ้เชี่ยมีทางอีกนิดหน่อยโอ้ไม่มีอะไรละ เฮ้ยหมดแล้วเหรอไม่อยากยังไม่อยากไปเลยอ่ะ อุ้ยแต่มันแลดูใหญ่มากเลยนะครับทุกคนเราเข้าไปแค่นิดเดียวเองเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยว ลองเข้าตรงนี้สักที่หนึ่ง ไม่ยอมแล้วเจอหีบใส่หีบอันนี้ก็ทางที่เราโอ้มาแล้วทางนั้นเลยเนี่ยตรงเนี้ย เรามาหมดแล้วนะตรงนี้เดี๋ยวลองอ๋อตรงนี้เราก็มาแล้วนี่ว่ะ โอเคมาแล้วนะครับตรงนี้มาแล้ว ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็ ตรงนี้มีทองซ่อนไหม ไม่มีนะครับ ไม่มีแล้วหมดแล้วประมาณนี้แล้วกันนะครับของโอ้ได้มา อันนี้ผมสงสัยมากเลยผมไปตีกับรองเท้าใช่ไหม มันจะซ้อนทับอะไรกันไหมผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับเดี๋ยว อ๋อโอเคทองอันนี้ หีบนี้เราเก็บไปแล้วนะ เดี๋ยวเราลองโคดไปอีกเส้นนิดนึงเผื่อจะมีนะครับเอ้ย มีจริงว่ะ อ๋อก็ทางที่เราขุดนี่ว่ะอ๋อทางเดิมโอเครู้สึกว่ามันจะวนแล้วนะครับรู้สึกว่าจะไม่มีทางใหม่ๆแล้วนะ ส่วนไอ้เจ้าปราสาทเล็กๆอันนี้ก็มีอะไรไหม เหมือนว่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผมหีบอันนี้ก็เก็บไปแล้วนะเก็บไปหมดแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับปราสาทอันนี้เนาะเดี๋ยวเราเดินต่อยสักนิดนึงแม่หรือว่าเราจะพอแล้วเดี๋ยวเดินต่อยสักนิดนึงแล้วกันนะครับผมดูตรงนี้ว่าเบลมันใหญ่ไหมตรงนี้ แต่ Enderman เยอะนะครับ Enderman เยอะอู้หลายตัวเลย โอเคได้อยู่นะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราปิดคลิปตรงนี้เลยดีกว่านะครับผมว่าไม่น่ามีอะไรแล้วนะคลิปนี้นรกนี่มันก็ไม่น่าเหลืออะไรแล้วนะครับให้เราสำรวจก็เจอทั้งปราสาทเนเธอร์แล้วก็ปราสาทหมูนะครับผมก็ไม่น่ามีอะไรแล้ว หมดแล้วไม่มีอะไรแล้วนะครับก็เอาไว้เท่านี้ดีกว่านะสำหรับคลิปภายในวันนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากผมด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปภายในวันนี้ ผมไปแล้วผมสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม